กองทัพภาคที่สองเผยแพร่ประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.ที่ปลดล็อกให้สามารถบินโดรนทุกประเภททั่วประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีการไม่อนุญาตให้บินโดรนเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยของประเทศค่ะซึ่งใครที่เป็นเจ้าของโดรนนะคะก็ต้องดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าการประกาศอนุญาตในครั้งนี้เนี่ยยังมีเงื่อนไขและกฎระเบียบอยู่ค่ะโดยเฉพาะห้ามบินในพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกและจังหวัดชายแดนที่มีกองกำลังปฏิบัติการภาคพื้นได้แก่จังหวัดสระแก้วตราดบุรีรัมย์ศรีสะเกษจันทบุรีสุรินทร์และอุบลราชธานีและห้ามบินโดรนในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและอำเภอเมืองจังหวัดระยองห้ามบินโดรนในรัศมี เก้า กิโลเมตรของสนามบินทุกสนามบินเลยนะคะและพื้นที่หน่วยงานความมั่นคงที่ประกาศเฉพาะกิจเพิ่มเติมซึ่งคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นเจ้าของโดรนค่ะสามารถเช็คข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ยู เอ เอส Portal มาใช้ได้เลยนะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates เอฟ เอ Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป